JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ ชั้นป .4 ทุกคนนะคะที่เรียนออนไลน์อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้นะคะกับคุณครูเบียร์จะอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ในเรื่องของสถานะของสสารนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่ในหน้า 69 ค่ะ แล้วมาทำพร้อมๆกันค่ะ ในหน้า 69 นะคะ ในเรื่องของสถานะของสสาร ทบทวนนะคะ สถานะของสสารเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 สถานะ ก็คือของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สค่ะ ซึ่งนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแยกนะคะ ของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊สออกด้วยกันค่ะ โดยเราจะหานะคะของแข็งก่อน ของแข็งนะคะครูเบียร์จะใช้สีน้ำเงินนะในการวงกลมเพื่อที่จะมาตอบคำถามด้านล่างนะคะอ่ะข้อ1นะคะน้ำอัดลมใช่ของแข็งไหมคะ ไม่ใช่นะคะ2น้ำเชื่อมค่ะใช่ของแข็งไหมคะ ไม่ใช่นะคะ3ดินสอของแข็งแน่นอนนะคะเพราะว่าสามารถหยิบจับได้ค่ะ4นะคะน้ำแข็งแห้ง ของแข็งค่ะ ต่อมานะคะถ่านไม้ ต่อมาค่ะลมหายใจใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะเกลือป่นค่ะ ไอน้ำ ไม่ใช่นะคะลมใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะน้ำมันใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ต่อมาแป้งฝุ่นค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะต่อมาเป็นลูกแก้ว ยางลบค่ะ ทราย น้ำส้มมีคำว่าน้ำไม่ใช่ของแข็งแน่นอนนะคะออกซิเจนใช่ไหมคะไม่ใช่แน่นอนค่ะดังนั้นนะคะเอาวงกลมสีฟ้า มาทำเครื่องหมายเขาบอกว่าทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าสารที่เป็นของแข็งเรามาดูของแข็งของเรามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีดินสอน้ำแข็งแห้งแล้วก็ทำสี่เหลี่ยมไว้นะคะมีดินสอน้ำแข็งแห้ง มีเกลือป่นลูกแก้วมีทรายนะคะ มีแป้งฝุ่นค่ะนักเรียนยางลบ ถ่านไม้นะคะเสร็จแล้วนะคะหมดแล้วเรามาหาของเหลวกันบ้างค่ะของเหลวคุณครูจะใช้นะคะตัวสีเขียวแล้วกันเพื่อให้ความแตกต่างนะคะของเหลวนะคะของเหลวเนี่ยปริมาตรต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามนะคะภาชนะที่บรรจุแต่ปริมาตรเนี่ยก็ยังคงเดิมนะคะคงที่ จะขึ้นต้นด้วยพวกน้ำต่างๆก็จะมีอะไรบ้างคะ น้ำอัดลม น้ำเชื่อม ลมหายใจใช่ไหม ไม่ใช่นะคะไอน้ำใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะลมไม่ใช่นะคะก็จะมีน้ำมันค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่นะคะ น้ำส้มค่ะแล้วก็ ออกซิเจนไม่ใช่นะคะตัวที่เป็นสีเขียวเขาบอกว่า วงกลมหน้าสารที่เป็นของเหลววงกลมหน้าสารที่เป็นของเหลวดังนั้นเราก็สามารถวงกลมได้เลยนะคะก็จะมี น้ำอัดลมนะคะ น้ำเชื่อมน้ำมันและน้ำส้มแล้วส่วนที่เหลือล่ะเราจัดให้เขาเป็นอะไรคะ เป็นสถานะของเขาจะเป็นอะไรคะเป็นแก๊สนะคะดังนั้นตัวที่เป็นแก๊สให้ใช้เครื่องหมายถูกนะคะก็จะมีลมออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ มีไอน้ำลมหายใจค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวมาทบทวนกันนะคะสสารนะคะจะแบ่งออกเป็น3อย่างก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะของแข็งจะยกตัวอย่างเช่นดินสอเกลือป่นลูกแก้วทรายแป้งฝุ่นน้ำแข็งแห้งยางลบแล้วก็ถ่านไม้ค่ะ และ ที่เป็นอของเหลวก็จะเช่นน้ำอัดลมน้ำเชื่อมน้ำมันน้ำส้มค่ะ ส่วนนะคะที่เป็นแก๊สก็จะมีลมออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ และก็ลมหายใจค่ะดังนั้นนักเรียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยค่ะ หากนักเรียนเรียบร้อยแล้วมาดูหน้าถัดมาค่ะในหน้าถัดมานะคะในหน้าถัดมาข้อ2นะคะข้อ2เราอ่านโจทย์กันก่อนนะคะข้อ2เขาบอกว่า สาร3ชนิดไม่รู้ว่าสารอะไรนะคะเขาให้ชื่อว่า A B C นะคะจะมีมวลคือน้ำหนักค่ะและต้องการที่อยู่ แต่สมบัติด้านรูปร่างและปริมาตรเนี่ยเป็นดังนี้ค่ะโดยนะคะ A เนี่ย A ปริมาตรค่ะคงที่รูปร่างคงที่แน่นอนว่า A เนี่ยต้องเป็นของแข็งอะถ้า A เป็นของแข็งครูเบียร์ใส่ขอไข่ไว้ก่อนนะคะให้รู้ว่า A เนี่ยเป็นของแข็ง B นะคะ B เขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงตามภาชนะนะและเปลี่ยนแปลงนะคะรูปร่างก็เปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าต้องเป็น สถานะที่เป็นแก๊สนะคะครูเบียร์ก็ใส่กอไก่ไว้เพื่อให้ พอเราย้อนกลับมาอ่านเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะคะแล้วก็ไม่ต้องอ่านซ้ำอีกนะคะสรุปไปได้เลยและ C เนี่ยปริมาตรคงที่นะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะมันที่บรรจุแน่นอนอยู่แล้วเขามีของแข็งและมีแก๊สและก็เหลือของ ของเหลวเบียร์ก็จะใช้ลอลิงแทนของเหลวนะคะให้ตัวย่อสั้นๆ เขาบอกใช้ข้อมูลในตารางเนี่ยตอบคำถาม 2.1 กับ 2.3 สารใดบ้างเป็นของแข็งเอ้ยเราเขียนไว้แล้วนี่ของแข็งคือ A แล้วก็กากอไก่ได้บ้างกอไก่ไปเลยนะคะวงกลมตัวกอไก่และเหตุผลล่ะเหตุผลก็นำในตารางนี่แหละค่ะมาเขียนเหตุผลสามารถนำจากตารางนะคะมาเขียนได้เลยก็คือสมบัติของของแข็งเนี่ยจะมีปริมาตรและรูปร่างคงที่ เขียนแค่นี้พอนะคะดังนั้นสาร A จะมี สมบัติดังกล่าวจึงเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ สมบัติของของแข็งก็คือมีปริมาตรและรูปร่างคงที่นักเรียนเขียนลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ 2.2 เอ๊ะเขาบอกข้อใดนะคะต่อไปนี้ที่เป็นของเหลวเอ้ยเมื่อกี้เราเขียนไว้แล้วนี่ว่าเป็นของเหลวของเหลวก็คือตัว C นะคะเราก็มาดูเฮ้ยสาร C แล้วก็วงกลมได้เลยนะคะสาร C ดังนั้นเหตุผลนะคะของสาร C ก็จะเป็นดูจากตารางเลย คือปริมาตร คงที่รูปร่างนะคะคงที่รูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุแล้วก็สามารถเอามาเขียนตรงเหตุผลได้เลยว่า สมบัติของของเหลวคือมีปริมาตรคงที่แต่รูปร่างไม่คงที่ค่ะ นักเรียนก็สามารถตอบลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลยว่าสาร C เป็นของเหลวเนื่องจากสมบัติของของเหลวคือมีปริมาตรคงที่แต่รูปร่างไม่คงที่นั่นเองค่ะ นักเรียนเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันต่อนะคะ ในหน้าถัดมาค่ะ หน้าถัดมานะคะแน่นอนอยู่แล้วว่าเหลืออันเดียวและ ว่าสารใดบ้างเนี่ยจะเป็นแก๊สนะคะสารใดบ้างเป็นแก๊สแน่นอนว่าสาร B นะคะเพราะว่าเราตอบ สารที่เป็นของแข็งและของเหลวไปแล้วก็เหลือแค่นะคะตัวที่เป็นแก๊สนั่นเองค่ะเขาบอกว่าตัวที่เป็นแก๊สนะคะก็คือสาร B นั่นแหละเพราะว่าสมบัติของแก๊สคือปริมาตรและรูปร่างไม่ได้คงที่นั่นเอง นักเรียนก็สามารถเขียนลงไปนะคะใน แบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยทั้ง3ข้อนะคะสรุปสั้นๆนะคะก็คือ ของแข็งนะคะปริมาตรรูปร่างคงที่2นะคะของเหลวปริมาตรนะคะ ปริมาตรคงที่รูปร่างนะคะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะ และแก๊สนะคะปริมาตรและรูปร่างไม่คงที่นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะในข้อต่อมาค่ะ ข้อที่3นะคะหม้อบรรจุแก๊สชนิดหนึ่งแก๊สชนิดหนึ่งนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าคำว่าแก๊สคือปริมาตรนะคะไม่คงที่รูปร่างไม่คงที่นะคะ แก๊สชนิดหนึ่งเนี่ยลงในถังขนาด20 ลิตรและ40 ลิตรถัง ละ20 กิโลกรัมเปรียบเทียบข้อใดนะคะถูกต้องที่สุด นะคะเขาบอกว่ามวลและปริมาตรแก๊สทั้งสองเนี่ยเท่ากันมวลและปริมาตรไม่เท่ากันอยู่แล้วเขาบอกว่าถังที่หนึ่งเนี่ยเท่าไหร่คะถังที่หนึ่งครูเบียร์วาดรูปเพื่อให้เห็นชัดเจนถังที่หนึ่ง20 ลิตรนะคะ20 ลิตรถังที่สองค่ะ40 ลิตร 40 ลิตร ตัว L คือลิตรนะคะ แต่สองถังเนี้ยเขานะคะ มวลของเขาเนี่ยก็คือ20กิโลกรัม นะคะใน20กิโลกรัมดังนั้นนะคะ บรรจุแก๊สชนิดหนึ่งลงไปในถัง20ลิตรและ40ลิตรถังละ20กิโลกรัมข้อเปรียบเทียบใดถูกต้องที่สุดมวลเท่ากัน มวลเท่ากันแต่ปริมาตรจะเท่ากันได้ไงเขาให้20และ40ดังนั้นกอไก่เนี่ยตัดทิ้งไปเลยมวลของแก๊สไม่เท่ากันเอ้ยมวลของแก๊สเขาให้20ลิตรไงมวลคือน้ำหนัก20กิโลกรัมนะคะโทษทีค่ะ20กิโลกรัมไงแก๊สเท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าให้20กิโลกรัมปริมาตรเท่ากันถูกต้องแต่มวลอันตรงเนี้ยไม่ถูกต้องนะคะ ข้อควายบอกว่ามวลของแก๊สเท่ากัน มวลเท่ากันคือ20กิโลกรัมแต่ปริมาตรไม่เท่ากันถูกต้องปริมาตร20กับ40ลิตร งองูบอกมวลและปริมาตรของแก๊สทั้งสองไม่เท่ากันจะไม่เท่ากันได้ไงก็บอกว่า20กิโลกรัมไง นี่ไงโจทย์ให้มา20กิโลกรัมดังนั้นนะคะ เราก็เลยได้ตอบข้อคอควายนะคะตอบข้อคอควายเหตุผลนะคะบอกว่าแก๊สทั้งสองเนี่ยมีมวลคือน้ำหนักไง คือ20กิโลกรัมแต่ปริมาตรนะคะจะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุคือ ถังละ20ลิตรและ40ลิตรดังนั้น มวลของแก๊สทั้งสองถังเท่ากันแต่ปริมาตรไม่เท่ากันค่ะ ให้นักเรียนนะคะเขียนลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนให้เรียบร้อยค่ะ ดังนั้นนะคะ การบ้านของนักเรียนวันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด3ข้อใหญ่นะคะ3ข้อใหญ่โดยคุณครูจะทบทวนตั้งแต่แรกแล้วนะใครไม่ทันอันไหนนะคะนักเรียนสามารถหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะข้อที่1เนี่ยเขาพูดถึงสสารแบ่งออกเป็น3ชนิดนะคะโดยถ้าเป็นของแข็งเนี่ยใส่สี่เหลี่ยมถ้าเป็น ของเหลวให้ใส่วงกลมและถ้าเป็นแก๊สให้ใช้เครื่องหมายถูกนะคะอันนี้นักเรียนก็สามารถเช็คคำตอบให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะในหน้าที่ 70 มีการเปรียบเทียบนะคะจากตารางนะคะว่าของแข็งเนี่ยปริมาตรคงที่รูปร่างคงที่นะ ส่วนนะคะของเหลวปริมาตรนะคะคงที่ส่วนรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ ส่วนที่เป็นแก๊สนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุรูปร่างและปริมาตรไม่คงที่ก็นำจากตารางนี่แหละมาตอบคำถามข้อที่ 2.1 2.2 และ 2.3 ค่ะในหน้า 71 นะคะข้อที่ 3 สุดท้ายนะคะเขาพูดถึงแก๊สที่ปริมาตรนะคะและ รูปร่างปริมาตรเนี่ยไม่คงที่แน่นอนแต่ในโจทย์เนี่ยบอกว่ามวลนะคะเขาบรรจุแก๊สเนี่ยถังละ20กิโลกรัมแต่ขนาดของถังเนี่ยมี20ลิตรและ40ลิตรดังนั้นก็สามารถตอบโดยบอกได้ว่ามวลของแก๊สนะคะเท่ากันแต่ปริมาตรไม่เท่ากันค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูฝากไว้3ข้อ2หน้าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยและนำมาส่งใน คาบนะคะที่นักเรียนมีเรียนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ